สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแคสเกม Mini World นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนทำภารกิจรูปโคมไฟสีส้มที่อยู่ข้างๆ ไอผลไม้เนี่ย รูปโคมไฟนี่นะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไป แล้วเราก็รอให้มันเด้งขึ้นมาหน้านี้ อันนี้เราต้องเก็บเนี่ยนี่เราต้องสะสมใบนี้เพื่อมาแลกของพวกนี้นะครับ นี่แหละครับ นี่แล้วเราก็ต้องมาทำภารกิจตรงนี้เพื่อเอาไอ้พุเนี่ย ไปตีไอ้นี่แล้วก็เราก็จะได้ skin ถาวรหรือก็คือ ชุดไอ้พวกเนี้ย ชุดไอ้ที่อยู่พวกเนี้ย แล้วการตีอันเนี้ยผมได้ skin ถาวรมาไปหมดแล้ว แล้วเราก็จะมาทำอันนี้กันนะคะ อันนี้คือผมทำภารกิจตอนเช้าไปแล้ว เดี๋ยวมารับกัน นะครับหนึ่งชิว รับผู้นี่ รับนี่แล้วก็เราก็มาแชร์ อันนี้ให้กับคนที่เราจะแชร์นะคะ รอกันก่อน ผมจะแชร์ไปให้น้องผมนะ เราแชร์เสร็จแล้วก็กดออกมาจากหน้านี้แล้วก็กด เสร็จสิ้นเลย นี่เท่านี้เราก็จะมี10 อัน แล้วผมก็จะเอามาแลก skin ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอไป ตีนี่ก่อน โอ้ได้รองเท้าอันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ผมยังไม่มี อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ผมก็มีแล้วนะครับ นี่ผมก็อีกแล้ว เฮ้ยได้ของใหม่ เดี๋ยวตีกันให้หมดก่อน อ๋อไม่ใช่ของเก่าของเก่านี่ผมต้องการพุอันนี้ เนี่ยคืออันเนี้ย แล้วผมก็จะรวมไข่แล้วผมก็จะเชิญออกมาเป็นตัวนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาเอา skin นี้ของเรากัน เห็นไหมเรามาแลกกันเลยแลก นี่ ยืนยัน เย้เราแลกเสร็จแล้ว ไอ้พวกนี้มันแลกไม่ได้แล้วนะคะพอดีตั๋วเราหมดแล้วเราก็มาตรงนี้ เข้ามาตรงซองจดหมายนี่ แต่ก่อนอื่นเรามารับพวกนี้กันก่อน นี่อย่าเพิ่งรับ นี้เรายังไม่มีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ส่วนที่เรามีแล้วมันก็จะเป็น ถั่วมินิ1เม็ด เราก็มารับให้หมดเลย โอเคเราก็รับมานะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้ ไปดูกันว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่า นี่ครับนี่ ได้ถาวรครับ นี่ เราก็มากดนี่คือ skin ถาวรทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนหงอคงก็ถาวร อะไรนะ ยูจิงก็ได้ถาวร แล้วก็อะไรนะ เทพอันหลังเหรอ ใช่ไหม อ่านไม่ออก ก็ได้ถาวร อันนี้ผมก็ได้สโนว์ใช่ไหมสโนว์ผมก็ได้ถาวร อันนี้ทาเลียผมก็ได้ถาวร ส่วนตัวนี้ แม่มด แครอนผมก็ได้ถาวร นี่คือ skin ถาวรหมดเลยนะครับ นี่ตรงแต่งชุดเนี่ยผมก็มีชุดนะ นี่อันนี้เป็นสไปเดอร์แมน ที่ผมปริ้นออกมาตัวนี้ก็คือ skin ผู้หญิง นี่ skin ผู้หญิง นี่คือ skin ผู้ชายของผม เป็นไงเท่ไหม นี่ เราไปเล่น map parkour กัน เท่ เอา map นี้กันแล้วกันเล่นคนเดียว นี่เราเข้า map parkour มาแล้ว วันนี้ผมมารีวิวตัวละครกิจกรรมแล้วก็เล่น parkour นะครับ วันนี้ต้องกินนี่ เพิ่ม buff กระโดด อ้าวตก ไม่เป็นไร รอบแรกตก ไม่เป็นไรยังมีรอบสอง กินไก่ด้วย ดื่มอ้าว น่ากินไก่ฮะกินไก่แล้วตกเลย ไม่เป็นไร ตกอีกแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว เว้วไปเลย อู้เกือบตกเกือบตก อันนี้ก็เป็นบล็อกล่องหนนะครับแล้วก็กระโดดไปเลย โอ้อันนี้บล็อกล่องหนทั้งหมดเลย ปุ๊บ โอเค เรามาเซฟกันก่อน แล้วเราก็กระโดดดึง ดึง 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 โอเค แล้วเราก็กระโดดจากตรงนี้ไปเลยนะคะ ชึบ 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 โอเค ด่านนี้ง่ายจังแฮะ กระโดดตรงกลางไปเลย ความโกงแฮะ ผมโกงนะเนี่ย โอ้ โกงผ่านด้วย นี่เราใกล้จะชนะหรือเปล่าเนี่ย อ้าตก ตก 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 ไม่เป็นไร ชึบ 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 โอเค ผ่านแล้วเราก็เซฟ อู้ ด่านนี้ เราต้องค่อยๆเดิน ไม่งั้นเดี๋ยวตก เราต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ไม่งั้นตกตายแน่เลย แล้วเราก็กระโดดดึงไปเลย เย้ เก็บดาวเพื่อผ่าน หรือชนะแล้วครับ เย้ ชนะแล้ว นี่เท่เลย เท่จังเลย นี่นะครับ อันนี้ก็คือแมปที่ผมไปโหลดเข้ามานะ อันนี้ก็ออกก่อน นี่ก็คือแมปที่ผมไปโหลดเข้ามาเล่นนะครับ แมปของฉันนี่ นี่คือแมปของผมจริงๆนะครับ นี่แบบของผม ส่วนใหญ่ผมจะเล่นตัวซุนหงอคง นี่เดี๋ยวผมจะรีวิวปราสาทผมให้ดู อุ้ย จะมาที่ไกล นี่ เอ้ย นี่โรงเรียน โทษทีครับ นี่ปราสาทผม อุ้ย มีรอยเท้าเป็นสายฟ้าด้วย ดูดิ อาจจะมองยากหน่อยนะ งั้นเดี๋ยวผมปรับเป็นมุมมองหลังให้ นี่เห็นไหมครับ เรามีสายฟ้าเดินตามด้วย โอ้ เท่จริงๆ เรามาเข้าปราสาทกันเนอะ มีศัตรูครับ มีศัตรู ไม่เอา เอาขวานดีกว่า อียะ นี่แน่ ตายซะ ทางเข้าปราสาทอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับทางเข้าปราสาทผม นี่ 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 เราก็กดปุ่มนี้ นี่ไง ประตูปราสาทเปิดแล้ว อันนี้ผมสร้างเองหมดเลยนะครับเนี่ย พ่นสีผมก็พ่นเองนะ ผมปาเป็นโหมดสายรุ้งแล้วก็ยิงมันไปเลย นี่คือผมยังสร้างไม่เสร็จนะ เหลือตกแต่งสีเพิ่มนะ ชึบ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  ชิบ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  คงอีกนานเลยครับกว่าจะสร้างเสร็จ นี่เดี๋ยวผมพาทัวร์ปราสาทนี่มีห้องน้ำด้วย ชิป ดูดิครับ นั่งส้วม <laughs> ดูสิผมนั่งโถส้วมด้วย นั่งส้วม ชิป นี่ล้างมือล้างมือ นี่ครับผมปรับเป็นกล้องปกติให้ นี่ซิงล้างมือ นี่ผมมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับ ขึ้นไปกันเลย เอ้ยติด นี่เป็นไง นี่โต๊ะเรียนหนังสือ นี่เตียงนอน จริงๆผมก็มีไอ้ที่ผมไปดาวน์โหลดเตียงนอนเข้ามานะครับอันเนี้ย เนี่ยแต่อันนี้มันนอนไม่ได้นะสิ ผมก็เลยต้องใช้อันนี้แทน เพราะว่าผมมีถั่วมินิไม่พอซื้อเตียงหรูหรา แต่โซฟานี้ใช้ได้จริงนะครับดูสินี่นั่งได้ นั่งได้เห็นไหม ลงก็ได้นั่งตรงนี้ก็ได้ ส่วนโต๊ะเรียนนี้ผมก็นั่งได้นะครับ นี่มีการบ้านด้วยดูสิ <laughs> 111บวก57ได้เท่าไหร่ ผมขอยังไม่ทำดีกว่า ไปไหม ว่าจะมืดและนอนดีกว่า เช้าไวจังเลยเหมือนเพิ่งนอนไปเมื่อกี้เอง นี่แล้วผมเหมือนจะดาวน์โหลดอุปกรณ์อะไรบางอย่างไว้นะ ไม่อยู่ไหนเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้ามาตรงรูปบ้านนี้ มาตรงนี้ เข้ามาของฉัน การซื้อของฉัน นี่คือการดาวน์โหลดของผมทั้งหมดเลยนะคะนี่ผม มีอาหารด้วย สัตว์เลี้ยงผมก็มีหนังสือผมก็มี แต่ผมจะเอาสัตว์เลี้ยงนะครับ ไหนไม่ใช่อันนี้ นี่แหละอะไร50 บาท นี่พอเราเอามันเข้าเกมมาแล้ว นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู นี่ นี่นะคะเราก็กดตรงลูกศรที่เป็นลูกมือแล้วเราก็เรียกออกมาโอ้สีทอง ตัวนี้ก็สีฟ้า ส่วนไอ้ไม้เท้านี่ก็ สีแดง เรามาขี่เขากันนี่โอ้ บินได้ไหมอะเป็นมังกรบินได้ไหมวิ บินได้อ้าวทำไมบินได้เตี้ยจัง มังกรสีแดงเนี่ยไม่มีผ้าคลุมกับเขาเหรอ ไหนดูสิบินได้ไหม บินไม่ได้นะครับ ไหนลองตัวนี้สิ อันนี้คือผมไม่ได้เรียกมาจากอันนี้นะครับ นี่ผมมีแต่ป๊อปปี้ โอ้ตัวนี้บินได้สูงเลยครับบินได้สูงเลย แต่ตาเนาตาตาเนาตาเนา อ้าว ทำไมมันกลายเป็นก้อนดินนะ อ๋อ เรา ต้องไปดาวน์โหลดเก้าอี้มาใหม่ ไม่ถ้าเกิดมันออกจากช่องดาวน์โหลดไปก็คือมันจะกลายเป็นก้อนดินอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดาวน์โหลดมาใหม่ก่อนนะ ต้องเป็นเตียงสีทองใช่ไหม เดี๋ยว อันไหนนะอันไหนนะลืมแล้วอ๋ออันนี้ นี่ แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ นักพัฒนานี่ได้มาแล้ว โซฟา โต๊ะเรียนหนังสือเก้าอี้เผื่อโถส้วมหายเอาโถส้วมไปด้วย เดี๋ยวลงจากตัวนี้ก่อน ฮึบฮึบ วางบนโต๊ะไปวางบนโต๊ะไป ฮึบ ฮึบ วางบนโต๊ะไปวางบนโต๊ะไป ฮึบฮึบ นี่ก็วางเป็นโซฟา โอเค แล้วเราก็ลองไปดูชั้นล่างกันว่าโถส้วมหายหรือเปล่า นี่กลับมาแล้ว นี่อันนี้กลับมาแล้วไม่ต้องวางแล้ว ทางลงอยู่ไหนอะลืมแล้วทางลงอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เป็นสีเขียวนี่ ลงกัน ลงสิ ลงแล้ว วิจ้ะ นี่มีไมโครเวฟมีถังขยะ มีตู้เย็นด้วยแต่ตู้เย็นเปิดไม่ได้ ชักโครก อ่ะ ซิงค์น้ำ เปลี่ยนซิงค์น้ำก่อน ซิงค์น้ำอยู่ไหนเนาะซิงค์น้ำซิงค์น้ำ น่าจะไม่ได้อยู่ในพวกนี้นะ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดอันใหม่ก่อน น่าจะอยู่อันนี้ โอเคนำเข้าเลย โอเคนะคะ แล้วเราก็มาเข้ามาตรงพัฒนาแล้วเราก็หาซิงค์น้ำกัน ว่ามีหรือเปล่า ซิงค์น้ำอยู่ไหนเนาะ เหมือนซิงค์น้ำจะไม่มีนะครับ ซิงค์น้ำจะไม่มี งั้นเอาที่อาบน้ำมาก่อนก็แล้วกัน นี่มีที่อาบน้ำอยู่ เอาว่างสิ เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมวางไม่ได้เนาะ อ๋อ นี่ต้องวางงี้ครับ นี่ต้องวางงี้ เราก็ทุบบล็อกนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมมันเห็นซิงค์น้ำ ไหนเนาะซิงค์น้ำ นี่ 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 อยู่นี่เอง ชุด ชุด นี่ โอ้ ซิงค์น้ำหรูหรา นี่ ล้างมือสักหน่อย โชะเชะ โชะเชะ อะ อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรมั่งเนี่ย อ๋อ ซิงค์น้ำ ชึบ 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 โอเค แค่นี้ห้องน้ำเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ นี่ โชว์ของหน่อย นี่กว่าจะสร้างแผงวงจรได้นะ เอ็งไงแผงวงจรครบเฟรน นี่ใช้งานได้จริงด้วย เหมือนประตูปราสาทนะครับ อันนี้การจบคลิป การจบคลิปก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจบคลิปโดยการขับรถเล่นดีกว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> เป็นไง เป็นไง เทพ เทพขี่มอเตอร์ไซค์ เฮ้ย แมว เทพต้องขี่มังกร เรียกมังกรฟ้าเรามา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ